นี่คือเกวียนโบราณนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายเพื่อนๆท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่าน พบกับรุ้งจ้านะคะ วันนี้จะพามาชมเกวียนโบราณนะคะ อายุมากกว่า 100 ปี ซึ่งนายเลื่อมสิงห์ชัย ครูศิลปะของแผ่นดินปี 63 ได้นะคะ บริจาคประทุนเกวียนให้แก่โรงพยาบาลสุรินทร์ พามาชมนะคะ เกวียนโบราณ จะประมาณนี้นะคะ นี่เป็นเกวียนบรรทุกนะคะ บรรทุกยานพาหนะในสมัยโบราณ ในการเดินทางแล้วก็บรรทุกสิ่งของ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเกวียนก็จะประมาณนี้ ด้านในก็จะเป็นนะคะ เป็นที่นั่งที่วางของ แบบนี้นะคะ อันนี้คือรถเกวียนโบราณที่ได้รับการบริจาคนะคะ ให้แก่โรงพยาบาลสุรินทร์ สวยงามแปลกตามากเลยนะคะท่านผู้ชม พาเพื่อนๆท่านผู้ชมมาชมเกวียนโบราณกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นล้อเกวียน ตรงนี้นะคะ เป็นเกวียนที่หลวงพ่อเปานะคะ ใช้เป็นยานพาหนะออกเทศ เพื่อรวบรวมเงินบริจาคกองทุนนะคะ กุศลสาธารณสุขสร้างโรงพยาบาลสุรินทร์ ประมาณนี้ เมื่อวันที่ 1 มีนานะคะ พุทธศักราช 2494 เป็นเกวียนโบราณ หลวงพ่อเปาใช้เป็นยานพาหนะออกเทศนะคะ ออกเทศเพื่อรวบรวมเงินบริจาคในกองทุนกุศลสาธารณสุข สร้างโรงพยาบาลสุรินทร์เมื่อวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2494 ค่ะ พาเพื่อนๆนะคะมาชมเกวียนโบราณได้นะคะ ที่โรงพยาบาลสุรินทร์ ด้านข้างตึกคลังเลือดนะคะ แล้วก็ตรงข้ามสระปู่โบราณนะคะ ก็สามารถมาชมได้นะคะที่นี่ มีเกวียนโบราณให้ เพื่อนๆนะคะ ท่านผู้ชมทุกๆท่านได้ชมด้วยกันค่ะ เป็นเกวียนที่หลวงพ่อเปาท่านใช้นะคะ ออกเทศน์ แล้วก็รวบรวมเงินกองทุนเพื่อสร้างโรงพยาบาลสุรินทร์ในสมัยโบราณนะคะ โอ้สวยงามมากก็ยังมีความ คงทนนะคะ สวยงาม เป็นอย่างยิ่งตัวนี้ก็จะเป็นไม้คาน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่านที่รับชมไปด้วยกันค่ะ มาชมเกวียนโบราณด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวยมากเลย บ๊ายบาย